สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาเจอกับแกมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแกมจะมาทำวิดีโอใช้บ่อยประจำเดือนมีนาคมค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าของที่เราใช้บ่อยประจำเดือนนี้มีอะไรบ้างนะคะความรู้สึกว่าชอบก็เลยอยากจะมาพูดในวิดีโอนี้นะคะ คือกระเป๋าของโค้ชค่ะ กระเป๋าจะเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ เป็นกระเป๋ารุ่นที่เอาไว้คล้องแขนนะคะ รูปทรงกระเป๋าเขาเหมือนกระเป๋าที่ไว้เก็บเหรียญอะแต่ว่าแกมชอบมากเพราะว่ามัน compact อะค่ะ คือมันสามารถพกพาไปไหนได้สะดวกมาก แกมจะพกแบงค์อยู่แค่ไม่กี่แบงค์เองค่ะ แล้วก็พกบัตรเล็กๆน้อยๆนะคะ แกมชอบมากเลยอะมันแบบสามารถหิ้วอย่างนี้ก็ได้ แล้วมันดูคงทนมากนะคะ แกมจะมีจี้อันนี้อยู่ป้ากับแม่ให้แกมมานะคะ เป็นจี้สำหรับปีละกานะคะ คนดวงชง แกมก็เอามาห้อยไว้นะคะเมื่อเทียบกับขนาดกระเป๋าที่แกมใช้ที่ไทยนะ ให้ดูขนาด มันคนละขนาดกันเลยเห็นไหมความหนา มันสามารถแบบประหยัดพื้นที่ในกระเป๋าเราได้ดีมาก คือเราต้องเลือกเฉพาะสิ่งที่มันจำเป็นจริงๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็นต่างหูของ Topshop ค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ซื้อมาทั้งเซตเนี่ยก็จะได้มาแบบได้ต่างหูเป็นวงๆมาทั้งหมดเลยสามขนาดนะคะมาราคาประมาณสี่ร้อยกว่าบาท แต่ว่าอันนี้เนี่ยแกมซื้อมาจากที่ Topshop ที่อังกฤษนะคะ แกมว่าที่ไทยน่าจะมีขายต่างหูห่วงกลมๆอย่างเงี้ยค่ะ คือมันสามารถเข้ากับได้ทุกชุดเลยอะมันเข้ากับชุดไหนก็ได้อะชุดหวานก็ได้ ชุดแบบเท่ๆก็ได้นะคะ แกมชอบ แกมชอบมากเลยอันเนี้ยหนึ่งอันนี้เป็นขนมค่ะ อันนี้แกมซื้อมาจากประเทศไทย ตอนที่แกมกลับไทยไปแกมก็ตุนไว้ อันนี้คือทาโร่นะคะ แซนด์วิช spicy cheese ค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ที่จริงอ่ะเขาจะมีสองรุ่น รุ่นที่เป็นแบบ spicy cheese กับรุ่นที่เป็นชีสธรรมดา ตอนแรกที่แกมลองกินเขาว่าแกมมีความรู้สึกว่ารสชาติมันแปลกๆอ่ะ แต่พอกินไปได้สักพักอะค่ะ มันมีความรู้สึกว่าเออ มันก็อร่อยดีนะ มันก็ไม่ได้แย่มากนะคะ ให้ดู ไหนๆก็ไหนๆแล้วกินเลยละกัน มันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นทาโร่นี่แหละ แล้วก็มีชีสตรงกลาง กินเลย หิว เอาไว้กินแบบก่อนนอน หรือว่ากินหลังอาหารเย็นอะไรก็ว่าไปนะคะ เจ้าทาโร่ตัวนี้ มาถึงเล็บอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นเล็บนะคะที่แกมติดแกมจะทำวิดีโอแยกอีกวิดีโอหนึ่งนะคะ เล็บอันนี้เนี่ยแกมแนะนำสำหรับคนที่มีงานด่วนแล้วแบบไม่มีเวลาไปทำเล็บจริงๆอ่ะ อย่างเช่นแบบไปงานแต่ง ไปงานบวช ไปงานอะไรก็แล้วแต่แล้วไม่มีเวลาค่ะ แนะนำให้ติดเล็บอันนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีเวลาอย่างเงี้ยแกมแนะนำให้ทาเล็บหรือไปทำเล็บอะคริลิกน่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่านี้นะคะ แต่อย่างว่าแกมว่ามันดีสำหรับแบบคนที่แบบจะไปงานอะไรอย่างเงี้ย อย่างสมมติแกมจะทำวิดีโอใช่ปะแกมสามารถแปะเขาได้เลย แกมไม่ต้องมานั่งเสียเวลาแบบทาเล็บแล้วก็รอเล็บแห้งนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ทำเล็บไม่ค่อยเก่งเนี่ย อันนี้เนี่ยถือว่าโอเค ว่าอันนี้เนี่ยแกมว่าว่าเขามีข้อเสียของเขาตรงที่ว่าเขาไม่เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันอะนะค่ะ อันนี้แกมไม่แน่ใจว่าแกมพูดไปหรือยัง แต่ว่าแกมใช้แล้วแกมชอบนะ Pan Make Eyeshadow Base ค่ะ เพื่อนคนที่ติดตามดูแกมอยู่เนี่ยจะเห็นว่าแกมใช้ตัวนี้ในวิดีโอแต่งหน้าบ่อยมากๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Eyeshadow Primer ที่ทาก่อนลง Eyeshadow ฝุ่นนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีสีแบบวิ้งวิ้งนิดนึงอะประมาณนี้ แต่ว่าทาไปแล้วก็แบบจะกลืนไปเลยนะคะ นี่ เห็นไหม เขาจะทำให้อายแชโดว์บนตาเราเนี่ยติดทนนานขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ไหลไปไหน ใช้แล้วดีอ่ะ ใช้แล้วดีก็เลยใช้เรื่อยๆนะคะ ต่อไปอันนี้คืออายไลเนอร์ค่ะอายไลเนอร์ของ Cathy Doll ค่ะ เป็นรุ่นโปเกมอนหน้าตาเป็นอย่างนี้ ตอนที่แกมไปร้านคามาดกับเพื่อนใช่ปะแกมก็ลองอันนี้แล้วก็แบบถูไปถูมาเล่นลิปสติกอันอื่นแล้วก็กลับมาถูอะค่ะอายไลเนอร์นี้ก็ไม่ไปไหนติดทนนานนะคะ เป็นอายไลเนอร์ที่แบบคมดำแล้วก็กริบแบบกริบจริงๆอะงานงานอายไลเนอร์แบบเฉียวๆอันนี้เนี่ยโหเลิศมากไปได้เลยนะคะ ไประหว่างวันเนี่ยมันมีแบบไหลบ้างไหมสำหรับตาแกมแกมเป็นคนตามันนะคะเขาจะมีแบบไหลบ้างนิดนึงอะแต่ว่าถือว่ายังติดทนอยู่นะคะแล้วยิ่งช่วงนี้แกมใส่คอนแทคเลนส์ใช่ปะงานตาเฉียวๆมันต้องคู่กับอายไลเนอร์ที่เป็นสีดำกริบจริงๆอะค่ะลุคมันถึงออกมาจะสวยนะคะก็ตัวนี้เป็นตัวช่วยของแกมอีกตัวหนึ่งนะคะต่อไปนะคะเป็นมาสคาร่าที่ใช้กับคิ้วค่ะเป็นของ Etude นะคะ Color My Brows อันนี้แนะนำโดยคุณแม่แกม แม่แกมเขาไปซื้อมาจากไหนไม่รู้อะแล้วเขาบอกว่าเออมันใช้ดีนะ แกมก็เลยอยากจะลองใช้บ้างนะคะ เป็นมัสคาร่าคิ้วที่ใช้ดีอะเขาสามารถเคลือบขนคิ้วเราได้ดีนะคะทำให้ขนคิ้วเราแบบเรียงตัวกันเป็นเส้นนะคะ แล้วก็อยู่กับที่นะ แกมชอบตรงนี้เลยมากๆ คือเขาไม่ทำให้ขนคิ้วแกมดูกรอบ แล้วก็ Etude อันนี้ไม่แพง ไม่เกินไม่เกินสามร้อย ต่อไปค่ะเป็น cushion tint นะคะของ Queen นะคะ Lip and Cheek หน้าตาเป็นอย่างนี้น่าจะเคยเห็นกันใน haul แล้วเนาะ ถ้าใครได้ดู haul จากประเทศไทยของแกม ตัวนี้แกมซื้อมาจากร้าน อ้าวจำชื่อร้านไม่ได้ ชื่อร้านอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนนึกไม่ออก จำชื่อร้านไม่ได้จริงๆ เป็นร้านขายเครื่องสำอางเกาหลีอยู่ที่สยามอ่ะ ไปซื้อตัวนี้มาจากร้านนั้นนะคะ ราคาแบบไม่เกินสามร้อยบาทจริงๆ ตัวนี้เนี่ยเขาเคลมมาว่าเป็นสิ่งที่ใช้ได้กับทั้งแก้มแล้วก็ทั้งปากนะคะ สีเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ พอถูไปแล้วก็จะกลืนเข้าสู่ผิว อันนี้เนี่ยจะมีความหนืดจริง คือแบบหนืดแต่ว่าเนี่ยเขาก็จะกลืนไปกับผิวเราดูแบบผิวดูเป็นธรรมชาติ ตัวนี้แกมก็จะใช้กับแก้มมากกว่า พอใช้กับแก้มแล้วคือเขาสามารถกลืนเข้าสู่ผิวได้ดีอะถึงแม้ว่าแบบเนื้อจริงๆเขาจะมีความหนึบนะคะ แต่ว่าเวลาเราตบแป้งทับไปแล้วเนี่ย มันจะเนียนมาก มันจะติดทนมากนะคะ แล้วก็เป็นสีที่สวยสีนี้นะคะ ปัดแก้มอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีขายที่ไทยนะคะ Canmake หน้าตาเป็นอย่างนี้ เราสามารถปัดเขารวมกันได้เลย หรือว่าใครจะใช้แปรงแบบทีละเล็กๆ แต่ละที่ แต่ว่าแกมปัดรวมกันแกมสบายใจกว่า <laughs> เพราะว่ามันไว นี่ สีก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ รวมกันแล้วก็ได้แบบค่ะ เห็นไหม มันจะแบบเป็นสีบางๆ พูดจริงๆนะแกมชอบที่ปัดแก้มของ Canmake มากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อครีม ไม่ว่าจะเป็นเนื้อแป้งอ่ะแบบเขาคุณภาพดีมากแกมอยากให้เพื่อนๆไปลองจริงๆ มันเป็นที่ปัดแก้มราคาน่าจะประมาณสามร้อยกว่าบาทได้ไหมมันก็ถือว่าแบบก็ไม่เชิงถูกแล้วก็ไม่เชิงแพงมากนะคะ เนื้อสีมันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นเวลาเราถูออกมา แต่เวลาทาทากับแก้มเราแล้วมันดูสวยดูเนียนมากอ่ะ มันดูแบบเป็นของแพงเนี่ยวันนี้แกมก็ใช้อันนี้อยู่นะคะ ยังไงอยากให้ไปลองมันดีจริงๆชอบ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือของที่แกมใช้บ่อยมากๆนะคะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนแกมได้ทำเพจของแกมเองเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ทำวิดีโอมาประมาณปีปีกว่าสองปีอะไรประมาณเนี้ยไม่มีเพจของตัวเองเลย แกมได้ทำเพจเรียบร้อยแล้ว แกมจะขึ้นคลิปไว้ให้นะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรอย่าลืมมาเม้นไว้ข้างล่าง แล้วก็ไม่แน่แกมอาจจะเลือกคำถามของเพื่อนๆมาทำวิดีโอของแกมนะคะ นี้แกมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ